เนี่ยมันแค่สามพันสามพันห้า ตัวใหญ่ขี่ดูสมส่วนนะ
เออคนตัวเล็กขี่ไม่ได้
เอามาลุ้นกันรอดไม่รอด
เดี๋ยวจะดับเครื่องก่อน
ไปลองแล้วถ้าเราเราเราขับแบบ แบบปกติขับไปเลยนะ
อ่า
อ่าขับไป smooth ปุ๊บก็จะไม่มีอาการเลยเลยแต่ก่อนนี้ที่เราเคยเจอมันอะเราก็ไปหาจุดนั้นไงเราพยายามหา
อ่า อ่าครับ
อ่าแล้วรอบหลังสุดเนี่ย แทบจะไม่มีแล้ว
อ่าเพราะเพราะเพราะเมื่อกี้
เพราะเราไปหามันนะว่าหามันให้เจอว่ามันจะบืดมันไม่สะดุดมาไหม
อ่าเพราะเมื่อกี้จูนไปรอบแรกแก้ไปรอบแรกที่ไปลองเมื่อกี้อ่าช่วงสามพันสามพันห้าช่วงนี้ยังมีพอมีอยู่ใช่ไหมแล้วนี้แก้ไปรอบที่สอง
ครับ ครับ ใช่ รอบที่สองเนี่ยขับปกติเนี่ยจะไม่มีแล้ว
อ่า
ไม่มีแล้ว
แล้วซิ่งอ่ะ
อ่าเราพยายามจะหามันไงไปหาที่สามพันห้ามันจะมีอยู่นิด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 
อ่าครับ อ่า
คือถ้าคนไม่ไม่จำอาการนี้นะจะไม่เจอ
อ่าแล้วตอนเราเนี่ยรู้สึกยังไงกับกับมันเนี่ย
อ่า ก็ดีกว่าเดิมเยอะ เยอะเลย
หนีไปออกตัวหนึ่งเป็นไง
smooth ทุกเกียร์
ต่อเกียร์
ทุกเกียร์
สองสามสี่ห้าหก
ครับ
ลองหมดแล้ว
อ่ารอบต่ำก็ไม่มีวืดไม่มีตด
อ่าเมื่อกี้ เมื่อกี้ไปลองวิ่งเท่าไหร่เนี่ย
ผมเหรอ
เมื่อกี้เนี่ย
ร้อยแปด
ร้อยแปดเป็นไงบ้างความรู้สึก
ก็ smooth ดีนะ
อ่า
ครับ smooth ทุกเกียร์
สมมติทุกเกียร์
อ่า
แต่เมื่อก่อนคันนี้อ่า อาร์ จี ปีสองพันยี่สิบ ท่อกองเดิมใช่ไหมไส้เปลี่ยนไส้ยัง
เสร็จแล้ว
อ่าท่อไส้กองอ่าเพราะกองเดิมกองเปลือยแล้วก็ท่อกองกอง
อ่า
อ่าคันนี้แคม เอส เอส สี่เจ็ดห้า แล้วก็กล่องคันนี้ยังเป็นกล่องอ่าฟูแพ็กสาม คันนี้เป็นกล่องฟูแพ็กสามอยู่เพราะเขาซื้อตอนยุคฟูแพ็กสี่ยังไม่ออก
ใช่ใช่
ก็เมื่อก่อนเมื่อก่อนเป็นยังไงนะ
โอ้ยทำไม่ได้เลย
อะ
ผมแทบจะไม่ค่อยจับเลย
เมื่อก่อนขี่เป็นยังไง
เออมันไม่ smooth อ่ะ นะเราก็เคยใช้มาหลายคันฮาร์เลย์เนี่ยพอเปลี่ยน cam เนี่ย มันขับไม่ค่อย smooth มันจะมีอาการ เอ่อคือถ้าเราขับเอามันแบบวัยรุ่นเปิดเต็มไปทุกเกียร์เนี่ยมันก็ผ่านแหละแต่ถ้าเราขับชีวิตประจำวันใช้ไปเรื่อยๆมันมีอาการรอบต่ำรอบสูง
อ่า แล้วอันอันใหม่กับอันเก่ารู้สึกมันต่างกันเยอะไหม
เอาคนละเรื่อง คนละเรื่อง
คนละเรื่อง
อย่างน้อยไอ้รอบต่ำเนี่ยไม่มีแล้ววืดตดอะไรไม่มี
อ่า อ่า
อ่าแล้วพอไปสามพันห้าร้อยรอบก่อนที่จะแก้รอบสองนี่นะ
อ่า
อ่าผมหามันไงผมไปเลี้ยงคันเร่งที่ตรงนั้นมันจะมีปึ๊ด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 คือเสียงเครื่องเนี่ยมันจะไม่ smooth
อ่า แต่มันมันมันต้องน้อยลงกว่ารอบแรกต้องน้อยเพราะผมไปดูแล้วเอา
อ่า แต่พอรอบหลังสุดเนี่ย
อ่า
ถ้าขับไปปกติแทบจะไม่มีอาการนะแต่เราไปจำมันไงแล้วเราจะหามันไง
อ่า อ๋อ
อ่า
ถ้าขับแบบไม่จำเลยขับแบบไม่แบบไม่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 คิดอะไรเลย
ไม่มีไม่มี ไม่มี ไม่มี
ไม่มีอะไรเลย
ถ้าคนไม่คุ้นเคยมาจับไปจะไม่รู้เรื่องเลย ปืดปืดปืดได้ทุกเกียร์
แล้ว อ่าสมรรถนะอัตราเร่งอะไรมันดีกว่าเดิมไหม
โอเค ครับผม
ก็คือเมื่อก่อนนะเปลี่ยนแคมแต่แต่จูนจูนมาแล้วถูกไหมแต่ตอนเมื่อก่อนเนี่ยที่เปลี่ยนแคมมาจูนอันเก่าแล้วอันจูนอันเก่าเนี่ยตอนตอนซัดตอนซิ่งเนี่ยกับกับซิ่งตอนเนี้ย
อ่าจุดมาแล้ว คือตอนนี้
พอกันไหม
ตอนนี้มันจะได้ คือขับแบบ smooth มากกว่า
อ่า
นะเมื่อก่อนเนี่ยเราต้องไปขับที่รอบสูงจริงๆอ่ะ ผมจูนเสร็จจากกรุงเทพต้องอัดเลยปื๊ดปื๊ด
อ๋อถ้าถ้าคืออันเมื่อก่อนเนี่ยคือต้องซิ่งอย่างเดียว
ใช่
ขี่แบบปกติแบบแบบกินลมเดียวนี่ขี่ไม่ได้เลย
ไม่ได้ ไม่ได้
แล้วตอนนี้เรียบร้อย
อาการมันจะมา ตอนนี้เอาง่ายๆเกียร์สองเนี่ย ไม่ถึงสองพันรอบก็ขับกินลมได้เลย
ขี่ ชิวๆได้เลย
ไม่มีอาการว่าบุดบุดไม่มี
อ่า ผมก็ดูดูผมไม่รู้หรอกว่าเมื่อก่อนมันเป็นไงเพราะอันเก่าไม่ได้อันเก่าผมไม่ได้ยุ่งกับมันนะผมจูนให้ใหม่เลยก็อ่าโอเคคันนี้มันเป็น
ฮะ ครับ
step นี้ step step นี้อ่าเราจะท่อนี้กองนี้กองนี้แคมนี้เราจะให้อะไรกับมัน
ฮะ
ให้ได้ใช่ เพราะว่าอันอันเก่าก็เมื่อกี้ก็แอบดูอยู่อันเก่าก็โอ้ก็ถามว่าดีไหมมันก็มันก็ดีแต่มันมันก็ยังไม่ไม่
ใช่ใช่ขับรู้
ไม่เต็ม
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยอ่า
คือมันนะแต่ละคนเนี่ยมัน
ไม่มันก็สไตล์แต่ละคนเออมันไม่เหมือนกัน
ใช่มันไม่เหมือนกันอย่างของจ่าเนี่ย Fuel Pack เนี่ยเออโอเคเลย
อันนี้คือได้แล้วใช่ไหมเนี่ย คิด
ได้แล้วครับ
คิดว่าได้แล้วใช่ไหม
ได้แล้ว
เออ
ได้แล้วได้แล้ว
ไม่เพราะบางทีอ่ะมันมันมันก็จะมีผลพวงนะเมื่อเราอ่ารอบสูงเขาบอกเป็นพอเราไปไปแก้ไปดรอปไปอะไรมันปุ๊บอ่าหายแต่เรื่องมันเป็นรอบต่ำอีกอ่าแล้วเราก็ต้องหาจุดที่มัน
อ่าอ่า ถูกถูก
smooth ให้ได้ว่าเออเอาเป็นให้มันน้อยลงที่สุดให้ได้
ใช่ใช่ครับ
อ่า มันจะร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นไปไม่ได้ไม่มีใครเก่งเลื่อนเลยขนาดนั้นหรอกแต่เราจะทำยังไงให้มัน
อ่า ถูก
มีแล้วแบบเออมีในระดับที่แบบเออมัน นิดเดียวนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
คือคือขับปกติทั่วไปโอเคไม่มีอาการอะไรเนาะแต่ถ้าเราจะขับไปตัดติดมันเนี่ยเดี๋ยวมันก็เจอ
อ่าใช่ ศูนย์ผมพยายามให้ ให้ศูนย์ถึงร้อยแปดสิบเนี่ยวิ่งดีนวลให้ได้แต่ถ้าหลังจากร้อยแปดสิบมันไม่รู้เพราะว่ามันคนมันก็ไม่ค่อยได้
อ่ะ อ่ะ ร้อยแปดก็ไม่ไหวนะจ๊ะ
ใช้เท่าไหร่หรอก
ร้อยแปดสิบก็อาเล่เนี่ย
มันมันขี่ได้นะ Sportster ได้สองร้อยเลยอ่าแต่แค่ว่า
ได้ ได้
มันมันจะเอาไม่อยู่เอา
ใช่ถึงจะ เอ บี เอส ก็เอาไม่อยู่
แต่ดูแล้วป่าได้แต่สองร้อยสี่สิบแล้วมั้งเนี่ย
เออ
ตอนนี้เราอยู่กันนาสารนาสารนาสารสุราษฎร์
ถ้าไปไกลผมชอบคันนี้ เออ สาขสุราษฎร์
อ่านาสารสุราษฎร์นี่ใครจะมาซื้อทุเรียนไปปลูกนี่นี่มาเลยนี่นี่ไล่ป่าน้อยนี่
เมืองเงาะ
ป่าน้อยนาสาร
มาในน้ำจาเลยร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่า เออใครจะมาซื้อใครจะปลูกทุเรียนนี่มาซื้อเลยนี่ ใช่แล้วแต่ถ้าไปเจอแล้วจบคือกล่องทุกกล่องอ่ะผมไม่เคยบอกเลยนะว่ากล่องอะไรดีไม่ดีกล่องนั้นดีกว่ากล่องอ่ะมันก็มีข้อดีข้อเสียต่างกัน มันดีทุกกล่องจบไม่จบอยู่ที่คนล้วนๆ
ถูก
อยู่ที่คนล้วนๆเหมือนเอาเราไปซื้อปลาแซลมอนมาเราโยนเอาให้แม่ค้าต้มตำเขาก็ไปไปทำต้มตำ
อ่า
เอาให้เชฟญี่ปุ่นโอ้ออกมาเป็นซาซิมิอย่างดีอ่าใช่คือกล่องอ่ะมันมันอยู่ของมันนิ่งๆอ่ะจบไม่จบดีไม่ดีคนล้วนๆใช่
ใช่ใช่
ใช่
ถ้าเราไปพูดแบบนู้นเดี๋ยวเขาหาว่าโจมตีเขาใช่ไหม
อืม
จริงๆทำของเราสะดุด
บางทีเขาอาจจะสไตล์นั้นก็ได้เราก็ไม่รู้เขาใช่ไหมเออเพราะอย่างผมเนี่ยอ่าผมมาจูนเนี่ยอ่าผมเนี่ยกล่อง เอ พี สาม เนี่ยถามว่าผมเก่งผมก็ไม่ผมก็ไม่รู้หรอกว่าผมไอ้นั่นไหมแต่ มันก็ผ่านมือมาแล้วอ่ะห้าหกร้อยกล่องอ่ะห้าหกร้อยคันผมก็อ่าโอเคคันนี้อย่างนี้อย่างนี้เราเออเขามีปัญหาแบบนี้มาอ่ามีปัญหาแบบนี้เราก็มาดูเออเราจะแก้อะไรให้เขายังไงให้มัน
ประสบการณ์ ประสบการณ์ใช่
ถึงไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่อย่างน้อยก็ต้องให้ได้ดีที่สุดให้ได้อ่า
ถูกถูกถูก
แก้นี่มันเป็นอะไร
อ่าไม่มีอะไรอ่าไม่มีอะไรก็ป๋าก็ขี่ไปเลย
ไม่มีอะไรก็
ขี่อย่างเดียว
ไปไม่พาไปกินส้มตำหมอก็ไม่
กินข้าวก่อน
ไม่เอาแล้วหรือไปนู่นต่อเดี๋ยวไว้คราวหน้าคราวหน้าแวะมา
ฮะ ไม่ใช่แล้วจะกลับเมื่อไหร่